ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาดูเรื่องของการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกันสักนิดหนึ่งนะครับโดยทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปส.ได้ทลายเครือข่ายขนยาเสพติดข้ามชาตินะครับผ่านทางระบบขนส่ง Logistics ก่อนที่จะส่งออกไปยังท่าเรือนะครับแล้วก็ทลายแหล่งพักยาโดยสามารถจับนักค้ายาเสพติดนะครับเป็นชาวมาเลเซียแล้วก็ฮ่องกงระดับสั่งการซึ่งจับได้พร้อมกับของกลางไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนนะครับน้ำหนัก 94 กิโลกรัมแล้วก็ยาไอซ์อีกกว่า 162 กิโลกรัมครับ คุณผู้ชมครับทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปส.นะครับท่านพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายค้าเฮโรอีนรายใหญ่ระดับสั่งการ 3 คดีด้วยกันนะครับโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหา 8 รายตรวจยึดเฮโรอีน 94 กิโลกรัมมียาไอซ์นะครับ182 กิโลกรัมยาบ้า 700,000 เม็ดคีตามีน 25 กิโลกรัมแล้วก็สารเสพติดไม่ทราบชนิดอีก 1,250 ขวดเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 10 ถึง 11 เมษายนที่ผ่านมาทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานนะครับภายใต้โครงการปราบปรามยาเสพติดระหว่างประเทศที่ท่าเรือสากลของอาเซียนได้เข้าตรวจสอบพัสดุหลังจากพบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดที่บริเวณคลังสินค้าแห่งหนึ่งที่เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานครซึ่งก็ไปพบเฮโรอีนน้ำหนักกว่า 30 กิโลกรัมซุกซ่อนไปกับแผ่นเรซินนะครับสายแผ่นไม้เตรียมส่งออกไปยังประเทศออสเตรเลีย โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการสืบสวนขยายผลจนทราบนะครับว่าผู้ส่งสินค้าเนี่ยก็คือนางสาวการดาอายุ 33 ปีก่อนที่จะถูกจับกุมได้ในเวลาต่อมานั่นเองครับ ส่วนยาเสพติดนะครับก็นะฮะเขาบอกว่ารู้จักเพียงว่าชื่อเท่าแก่พูดภาษาจีนโดยมีนายตีช่วยแปลภาษาแล้วก็ทำหน้าที่ในการจ่ายเงินได้มีการว่าจ้างนะครับถูกจับกุมได้ในเวลาต่อมาส่วนผู้รับเป็นลูกครึ่งไทยออสเตรเลียต่อมาเจ้าหน้าที่พบว่าเครือข่ายนี้ก็จะมีการส่งยาเสพติดไปยังต่างประเทศในช่วงใกล้กับวันสงกรานต์จึงขยายผลแล้วก็สามารถจับกุมเท่าแก่ที่มีการระบุข้างต้นเมื่อสักครู่นี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับในระดับสั่งการด้วยพร้อมกับยาไอซ์กว่า 2 กิโลกรัม จากนั้นก็ได้มีการขยายผลจับกุมนายจายลูลุงไมายหรือว่าชาวไทยใหญ่พร้อมกับสอบสวนและขยายผลเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าตรวจค้นที่พักย่านถนนพระราม 3 ซึ่งก็เป็นห้องใช้สำหรับจัดเตรียมยาเสพติดเพื่อที่จะซุกซ่อนไปกับสินค้าชนิดต่างๆ ผลการตรวจนะครับก็ไปพบยาไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ยาไอซ์ลักษณะเป็นเกล็ดผสมกับเนื้อซิลิโคน 2 แผ่นน้ำหนักกว่า 18 กิโลกรัมและก็ของเหลวบรรจุอยู่ในขวดแสดงสินค้าเป็น massage oil นะครับหรือว่าน้ำมันที่ใช้สำหรับการนวด 1,250 ขวดนั่นเองครับ นี่นะครับก็เป็นบรรดาของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการนำมานะครับแสดงในวันที่มีการแถลงข่าวคือที่มีการแสดงว่าเป็น massage oil อันนี้น่าจะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับว่าเป็นน้ำมันที่ตรงกับที่มีการระบุเอาไว้หรือไม่อย่างไร นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังสามารถจับกุมมิสเตอร์ไคเคียงชานนะครับสัญชาติฮ่องกงได้เพิ่มอีกหนึ่งรายด้วยจากนั้นได้เข้าตรวจค้นห้องพัก2ห้องภายในคอนโดย่านถนนนะฮะเสียงวงแหวนอุตสาหกรรมก็ไปพบเฮโรอีนน้ำหนักกว่า 64 กิโลกรัมแล้วก็ยาไอซ์อีกกว่า 128 กิโลกรัมทั้งนี้นะครับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้มีการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากฐานข้อมูล Big Data ซึ่งก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการจัดส่งพัสดุไปยังต่างประเทศซึ่งก็เป็นประเทศอื่นๆด้วยนะครับอีกหลายประเทศเลยทีเดียวแน่นอนว่าหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมีการสืบสวนขยายผลในการจับกุมบุคคลหรือว่ากลุ่มเครือข่ายอื่นๆต่อไปนั่นเองครับ
นะครับ แล้วก็มีการบรรจุแพ็คที่จะส่งต่อไปยังประเทศที่3นะครับ ซึ่งปลายทางเนี่ยเราได้ประสานงานกับทาง ประเทศที่ได้ดำเนินการที่เขารับว่าจะส่งไปนะครับ ซึ่งเป็น ประเทศที่3เนี่ยนะครับเราได้ประสานงานกันเรียบร้อยแล้ว มีการ แลกข้อมูลข่าวสารกันได้ประสานงานกันไปแล้วนะครับ ก็มีหน่วยที่เกี่ยวข้องวันนี้ที่มาเนี่ยนะครับ ทั้ง กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะฮะมีกรมนปปสสรพที่มาร่วมกัน ดำเนินการใน ครั้งนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทาง เจ้าหน้าที่ที่เขาพูดให้ฟังนะครับเชิญนะครับ
ในส่วนของ กองบังคับการปราบปรามยาเสพติด1เนี่ยได้ร่วม งานกับปปส.นะครับ เริ่มต้นจากการจับกุมผู้ส่งออกยาเสพติด เป็นเฮโรอีนนะครับ รายหนึ่งแล้วก็เราก็ขยายผลต่อเนื่องนะครับ จากการขยายผลต่อเนื่องเนี่ยก็ได้ผู้ต้องหาที่เป็น คนติดต่อส่ง แล้วก็ชาวต่างชาติอีก2คน รวมถึงสถานที่ที่เก็บ ยาเสพติด ซึ่งเราไปตรวจค้นในสถานที่ที่เขาเก็บยาเสพติดและบรรจุภัณฑ์ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่เรา พบว่ามันเป็นสิ่งใหม่คือผสมใน ครีมอโรมาแล้วก็ครีมสปา เตรียมส่งออกนะครับกับที่บรรจุไว้ใน กรอบรูปอันนี้แพ็คไว้เรียบร้อยแล้วโดยเขาทำในสถานที่ที่เขาเช่าอยู่ให้คนไทยเป็นคนเช่านะครับสิ่งที่เราได้ต่อเนื่องมาก็คือยาเสพติดเฮโรอีนจำนวน เท่าที่เห็นนะครับของกลางตามที่แจ้งนะครับแล้วก็ วัตถุต้องสงสัยซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ย มีสารเสพติดอยู่นะครับ จำนวนนี้เดี๋ยวเราส่งตรวจพิสูจน์ต่อไปครับส่วนตัวผู้ต้องหาเนี่ยขยายผลต่อเนื่องไปครับส่งให้ปส.1ดำเนินคดีแล้วก็ทำการสืบสวนขยายผลต่อครับ
ครับเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับสื่อมวลชนทุกท่านครับกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดนะครับได้ทำการจับกลุ่มผู้ต้องหา2คดีนะครับคดีแรกเมื่อวันที่4 เมษายนนะครับจับผู้ต้องหา2คนของกลางเป็นยาบ้า 700,000 เม็ดนะครับจับได้ที่ พื้นที่ในจังหวัดอยุธยาครับ ต้นทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับคดีที่2เมื่อวันที่7 เมษายนครับจับกลุ่มผู้ต้องหา2คนครับรถ2คันนะครับ ยึดตรวจยึดยาไอซ์20 กิโลนะครับแล้วก็เคตามีน 25 กิโลครับคดีนี้ก็ต้นทางก็มาจากที่จังหวัดเชียงรายนะครับปลายทางก็ที่จังหวัดอยุธยานะครับทั้ง2คดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลติดตามผู้สั่งการและผู้รับปลายทางครับ
ในเคสแรกนะครับ กรณี ยาเสพติดซุกซ่อนส่งผ่านท่าเรือนะครับ ก็เป็นความร่วมมือของชุด SITF ครับซึ่งประกอบไปด้วยปปส.ศุลกากรบชปส.แล้วก็สรพนะครับ ซึ่ง ในการปฏิบัติการครั้งนี้ก็มีประสานความร่วมมือกันจนได้ผู้ต้องหาทั้งหมด 4 รายนะครับ แล้วก็ยาเสพติดตามจำนวนที่ท่านรองผบ.ตร.ได้แจ้งไปนะครับ ซึ่งในภาพรวมตั้งแต่เดือน มกราคมนะครับต้นปีที่ผ่านมานะครับ SITF นะครับก็สามารถจับกลุ่ม คดีทั้งหมดได้ประมาณ 10 คดี ผู้ต้องหา 8 รายนะครับ เป็นภาพรวมครับ ขอบคุณครับ
ในนามของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับต้อง ขอแสดงความชื่นชมอีกครั้งหนึ่ง ในการที่ท่าน ทำหน้าที่ของท่านอย่างต่อเนื่องในการปราบในการสกัด นะครับ ยาเสพติด ขณะเดียวกันนะครับปัญหานี้จะเบาบางลงได้นะครับต้อง กราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเดือดร้อน กุ้มอกกุ้มใจหรือว่าผิดหวังในเรื่องใดก็ตาม รวมทั้ง กิจกรรมที่มีความบันเทิงสันทนาการต่างๆนะครับได้โปรดครับ ยาเสพติดไม่ใช่ทางออก นะครับ จะต้องไม่ลองนะครับไม่ว่าจะเก็บไว้ใช้ ลองจำหน่ายนะครับลองใช้ลองเสพ เรื่องนี้นะครับถ้าสังคมไทยตระหนักเป็นอย่างดีแล้วผมเชื่อว่าปัญหาของชาติปัญหาเรื่องยาเสพติดจะเบาบางลงได้ครับขอบคุณครับ
ในลักษณะแบบอโรมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ผสมนี่นะครับคือตอนนี้มันเป็นเคสแรกที่เราจับได้ตอนนี้นะครับเพราะที่มันมีตัวออกมาเป็นขวดอะไรต่างๆนานาเนี่ยแล้วก็มาตรวจพิสูจน์ได้แล้วว่าเป็นยาเสพติดมีสารผสมอยู่ข้างในนะครับซึ่งของพวกนี้จะส่งไปประเทศที่3ปลายทางตอนนี้เราก็ได้สืบทราบไปแล้วนะครับเราก็ได้แจ้งทางเจ้าหน้าที่ทางปลายทางและเขารับทราบซึ่งน่าจะมีการเคยส่งไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้จับได้ครบวงจรนะฮะมีทั้งของกลางแล้วก็มีสถานที่แพ็คสถานที่ส่งคนส่งนะครับแต่ส่วนมากก็จะมีชาวต่างชาติเป็นชาวมาเลแล้วก็ฮ่องกงด้วยที่เราจับได้ตอนนี้นะครับ
เท่ากับว่าหัวหน้าแก๊งของคดีนี้คือหมายถึงว่าเป็นคนต่างชาติที่มาว่าจ้างคนไทยให้ทำอีกทีหนึ่งถูกไหมครับ
ก็ น่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับที่มาที่ผมคิดเป็นขบวนการอันหนึ่งเนี่ยซึ่งทางนี้ตอนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับทางศุลกากรนะครับปปส. ทางสรพ.กรมน.นี่ร่วมมือกันทุกอย่างทุกหน่วยนี้ตอนนี้มาดูบูรณาการกันซึ่งกำลัง จะดูต่อไปว่าเป็นที่มาที่ไปเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะซึ่งอันนี้มันก็ค่อนข้างจะแปลกพอสมควรแต่เรื่องเอาไปอัดในกรอบรูปอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เขาทำอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องช่วยกันดูต่อไปครับตอนนี้เราก็มีการตรวจสอบไปอยู่แล้วนะครับว่าไปส่งไปที่ประเทศไหนบ้างนะฮะลองดูเช็คประวัติเก่าที่เขาส่งไปซึ่งเท่าที่ทราบตอนนี้นะครับว่าอันนี้จะส่งไปที่ออสเตรเลีย เราได้ประสานทาง AFP แล้วนะครับซึ่ง ทราบว่าน่าจะเคยส่งไปก่อนแล้วด้วยสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เราก็เลยมาดูเนี่ยซึ่งมันดูจากขวดดูอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็แปลกพอสมควรนะครับในการบรรจุการทำผสมซึ่งเอาไปเสร็จแล้วก็ต้องไปกลับไปแยกส่วนกลับมาเป็นยาเสพติดใหม่อีกทีหนึ่งฮะ เขาทำเองในคอนโดทั้งหมดครับ ทำเองทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้ซึ่งช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่ก็ที่ทราบอยู่พี่น้องประชาชนได้ออกเที่ยวกันเยอะนะครับซึ่งตำรวจเราก็ตามทางปปส.ทางศุลกากร นะฮะทางกรมน.ทางสรพ.เนี่ยเราทำงานหยุดไม่ได้หยุดนะฮะในเนี่ยซึ่งต่อช่วงสงกรานต์เนี่ยตำรวจของเรากองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดที่บูรณาการกันตลอดเนี่ยก็ทำมาตลอดเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดแล้วก็ สามารถจับกุมได้ทั้งยาบ้าทั้งยาไอซ์ทั้งเฮโรอีนเนี่ยที่มีการส่งออกทุกอย่างนะครับ อันนี้เนี่ยที่เราจับกุมได้อันนี้เสร็จปุ๊บเรารีบแจ้งไปทางปลายทางทันทีเลยนะครับ ประเทศปลายทางที่เราถ้าเราพิสูจน์ทราบได้ที่ชัดเจนที่แน่นอนแล้วอย่างออสเตรเลียเนี่ยก็ได้มีการประสานทางออสเตรเลียโดยทันทีทันใดนะครับ แล้วเขาส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาดู มาตรวจสอบในการเก็บข้อมูล ซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยแต่ละประเทศเขาก็มีข้อจำกัดในของเขาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะบอกเราได้ทุกอย่างทั้งหมด แต่อย่างน้อยเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ซึ่ง ในทางกฎหมายแล้วบางอย่างบางทีก็อาจจะผิดกฎหมายที่ในการที่จะแลกข้อมูลข่าวสารกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็มีนะ แต่เราก็พยายามจะหาทางจะดูไอ้ข้อจำกัดต่างๆนานาได้ทำไงได้บ้างเนี่ยครับครับและปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นที่ทราบดีอยู่นะที่ผมเคยนำเรียนไปหลายครั้งแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งการคมนาคมเราเนี่ยสะดวกมากนะครับ ที่ถ้าจากทางเหนือทางอีสานก็ตามเนี่ยจะเข้ามานะครับ แล้วก็มาดำเนินการในกรุงเทพมหานคร ซึ่งใช้อาจจะเป็น center ก็ได้ จากนั้นเนี่ยจะมีการส่งไปอาจจะส่งไปทางใต้นะครับ หรือส่งทางพัสดุต่างๆนานาออกไปเลยเนี่ยตอนนี้มันก็มีหลาย ๆ รูปแบบ ซึ่งประเทศไทยเป็นประเทศที่อิสระเสรีเหลือเกิน ประชาธิปไตยเยอะครับ ก็มาทำเนี่ยข้อจำกัดของตำรวจเราเจ้าหน้าที่เราเนี่ยมันก็ลำบากในการที่ดำเนินการเนี่ยถ้ามากไปมันก็ผิดนะครับ แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดนะเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศ ที่การขนส่งการคมนาคมการทุกอย่างสะดวกหมดนะครับ ทุกคนก็อยากจะกลับเข้ามา รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยอะก็มีผู้ที่แฝงตัวเข้ามาเนี่ยจำนวนมหาศาลอยู่แล้วนะครับ ที่เข้ามาทำดำเนินการเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีการหยุดหย่อนที่ดำเนินการนะครับ ก็พยายาม ทำควบคู่ไปตลอดเวลานะครับ ไอ้คนการอยากจะทำความผิดเนี่ยนะไอ้พวกกระทำความผิดทั้งหลายแหล่เนี่ยก็พยายามจะทำทุกอย่างที่จะตบตาเจ้าหน้าที่เราให้ได้ ว่าจะเป็นการใส่แพคเกจจิ้งไปทำอะไรต่างๆนานาเนี่ย repack ใหม่หรือทำเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมาในใส่ขวดผสมน้ำยาอโรมาส่วนในต่างๆนานาเนี่ยนะครับเขาก็คิดวิธีการหาวิธีการที่จะตบตาเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งทางท่านผบ.ตร.นี่ท่านก็เน้นย้ำมาอยู่แล้วว่าให้ช่วยดำเนินการเรื่องพวกนี้ด้วยตรวจสอบเรื่องพวกนี้ แล้วก็ท่านก็ได้เน้นย้ำมาในเรื่องของช่วงสงกรานต์อย่างที่ท่านเห็นอยู่แล้วเนี่ยซึ่งทางเราก็ไม่ได้หยุดอยู่แล้วนะครับในเรื่องการปราบปรามเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ขอให้ประชาชนพี่น้องประชาชนนะฮะที่พอจะทราบเบาะแสนะครับ ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเรามาด้วยนะครับ จะแจ้งไหนก็ได้ทั้งปปส.ก็ได้ทั้งทหารทั้งได้ทุก ทุกช่องทางนะฮะโดยเฉพาะ ในคอนโดบ้านเราในกรุงเทพมหานครหรือรอบนอกเนี่ยเป็นคอนโดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอันนี้เป็นแหล่งพักยานะครับก็ ถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่เนี่ยเห็นผิดสังเกตมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยคอนโดนี้มีต่างชาติเข้ามาอยู่ผัดกันหมุนเวียนเข้ามาหรืออะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยช่วยแจ้งข้อมูลข่าวสารให้เราทางการทราบนะครับเราจะได้เข้าไปดำเนินการก็อย่างน้อยก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐบ้างนะซึ่งเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจำนวนเรามีน้อยที่ดำเนินการแต่เราก็พยายามจะทำต่อไปซึ่งเคสอันนี้เราก็ไม่ได้หยุดนะครับจะได้ยังมีการประสานงานกันต่อไปในเรื่อง การขยายผลในการจับกุมแม้กระทั่งอย่างที่เห็นนี่ว่าทั้งมีทั้งปปส.ศุลกากรนะฮะ <coughs> กรมน.แล้วก็สรพ.ที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราก็พยายามจะแกะไปเรื่อยๆว่าจะไปที่ไหนยังไงบ้างในการรวมถึงด้านเรื่องการเงินด้วยนะครับเราไม่ได้หยุดอยู่ขณะนี้แล้วก็เคสทุกเคสที่เราจับเราไม่ได้หยุดอยู่นะครับเราก็จะพยายามดำเนินการต่อไปเรื่อยๆขยายผลต่อไปเรื่อยๆทั้งเคสใหม่ทั้งเคสเก่านะครับซึ่งมันก็มีหลายๆครั้งที่เคสเก่าที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ยังทำอยู่ไม่หยุดนะฮะก็เคสใหม่ก็เกิดขึ้นมาด้วยซึ่งทางเจ้าหน้าที่เราก็พยายามจะจำขุดลากของคนให้หมดนะครับ
อันนี้เป็น packaging ใหม่ไหมคะ ที่เป็นผสมในอโรมาเนี่ยค่ะ ถือว่าใหม่ล่าสุดไหมคะ
อันนี้มันทำของเขาเองเลยเป็นของเขาเองเลยเอาขวดซื้อขวดมามีที่ซีลมีอะไรทุกอย่างทั้งหมดทั้งกระบวนการเลยครับที่มาเอามาผสมมาดำเนินการใหม่เนี่ยฮะเท่าที่ทราบนะน่าจะเคยส่งไปออสเตรเลียแล้ว นะครับเท่าที่ทราบนะเรากำลังประสานงานกันอยู่ทางออสเตรเลียอยู่ตอนนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็มาดูอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ทางการเขาให้ความร่วมมือดีนะครับเราก็ส่งกลับไปเพราะว่ามันออกไปประเทศเขาอะนั่นนะเพราะซึ่งประเทศไทยเนี่ยผมบอกแล้วมัน ง่ายหมดทุกอย่างมันสะดวกสบายนะครับแต่เจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะที่เราไม่ได้ปล่อยปละละเลยเราพยายามทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ก็อย่างน้อยผมว่าเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยพี่น้องประชาชนทั่วไปขอ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับซึ่งไม่ใช่เฉพาะคดีใหญ่ๆนี้นะฮะไอ้คดีเล็กๆเนี่ยมียาบ้าขายจำหน่ายกันรายย่อยเนี่ยขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่มานะครับขอให้แจ้งเราจะเข้าไปดำเนินการนะครับซึ่งท่านผบ.ตร.นี่ดำเนินการตอนนี้อยู่ในเรื่องของชุมชนยั่งยืนที่เราดำเนินการอยู่นะครับพยายามลดผู้เสพในชุมชนให้ได้มากที่สุดซึ่งขณะเดียวกันเราก็ทำดำเนินการการจับกุม ผู้จำหน่ายรายย่อยพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อซึ่งมันกฎหมายก็มีช่องโหว่พอสมควรที่ให้ ทำให้พวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะเล็ดลอดไปได้แต่ทางท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านเน้นย้ำมาอยู่แล้วแล้วให้ผมไปเข้าลงไปดูในรายละเอียดพวกนี้ที่ดำเนินการเนี่ยครับ